สวัสดีค่ะ เหล่งจาก LifeLand นะคะ วันนี้เหล่งพามาพบกับที่ดินทำเลดีๆนะคะ แล้วก็วิวเขาสวยงาม แล้วก็ติดทางหลวงแผ่นดินนะคะ ที่ดินตรงนี้นะคะจะอยู่ตำบลสาริกาอำเภอเมืองจังหวัดนครนายกนะคะ จะอยู่ทางขึ้นน้ำตกสาริกานะคะ ตรงนี้ขึ้นน้ำตกสาริกาอีกสามกิโลนะคะ แล้วก็อยู่ใกล้กับแยกสาริกานะคะ ตรงนี้นะคะ ด้านซ้ายมือของเหล่งจะเป็นแยกสาริกาสามแยกสาริกาที่จะขึ้นไปเขื่อนขุนด่านนะคะ ขึ้นไปน้ำตกนางรองนะคะ แล้วตรงถนนดำถนนลาดยางที่เหล่งยืนอยู่จะเป็นทางหลวงแผ่นดินนะคะ เส้นนครนายกสาริกานะคะ ตัวนี้ ที่ดินของเรานะคะจะเป็นโครงการแบ่งขายนะคะ จะมีด้วยกันทั้งหมดนะคะตอนนี้ที่ว่างก็คือว่างอยู่สามแปลงนะคะ จะเป็นแปลงที่ติดกับตัวทางหลวงแผ่นดินทั้งสามแปลงเลยนะคะ ขนาดนะคะจะเป็นหนึ่งไร่ทุกแปลงเลยนะคะ เดี๋ยวเหล่งจะพาไปชมที่ดินแต่ละแปลงนะคะ เดี๋ยวเหล่งแจ้งราคาไว้ก่อนเลยนะคะ ราคาที่เจ้าของตั้งขายไว้ที่ราคาตารางวาละ หนึ่งหมื่นสองพัน บาทนะคะ เอกสารสิทธิ์ของที่ดินแปลงนี้จะเป็นโฉนดครุฑแดงนะคะ ราคานี้นะคะรวมให้หมดทุกอย่างก็คือค่าโอนค่าภาษีเจ้าของรวมให้นะคะ เดี๋ยวตามเหล่งมาดูที่ดินนะคะ ตามเหล่งมาค่ะ ตัวที่ดินนะคะ ถ้าหันหน้าออกทางถนน ดำนะคะ หรือถนนลาดยางเนี่ย จะเป็นทิศตะวันออกเฉียงเหนือนะคะ ตอนนี้นะคะเหล่งมาอยู่ตรงแปลงที่สี่เนาะ ตรงแปลงที่สี่อะค่ะ จะตัวที่ดินนะคะ น่าจะกว้างที่ติดถนนนะคะ สี่สิบแปด เมตร ส่วนด้านหลังนะคะ จะแคบหน่อย ด้านหลังจะกว้างแค่ ยี่สิบเจ็ด เมตร แนวยาวประมาณ ห้าสิบสี่ เมตรนะคะ ตัวแปลงที่สี่ก็จะเป็นหน้ากว้างหลังแคบนะคะ ลักษณะของที่ดินนะคะ จะเป็นที่ดินไม่ต้องถมนะคะ ที่ดินสูงระดับถนนเรียบร้อยแล้วนะคะ ตอนนี้เหล่งมาอยู่ตรงหน้าแปลงที่สามนะคะ ตัวหน้าแปลงที่สามอะค่ะ น่าจะกว้าง ยี่สิบแปด เมตรนะคะ แนวยาวด้านนี้นะคะ ก็จะเป็น หกสิบ เมตร ส่วนด้านหลังอะค่ะ จะกว้าง ยี่สิบห้า เมตรนะคะ ขนาดพื้นที่ หนึ่ง ไร่เหมือนกันนะคะ ทุกแปลงจะมีขนาด หนึ่ง ไร่เท่าๆกันเลยนะคะ แปลง สอง สาม สี่ นะคะ ตัวที่ดินเหมือนกันเลย ระดับ สูงเท่าถนนเลยนะคะ ดินจะเป็นดินออกเป็นดิน ทรายแล้วก็ปนปนลูกรังนะคะ ที่ดินตรงนี้นะคะ เหมาะสำหรับทำอะไร เหมาะสำหรับทำ ค้าขายนะคะ ทำธุรกิจนะคะ เพราะว่าตรงนี้มันเป็นตัวแหล่งท่องเที่ยวเลยนะคะ มีทั้งน้ำตกสาริกาเนาะ มีทั้งน้ำตกนางรองนะคะ จากเนี้ยไปน้ำตกสาริกาคือสามกิโล ไปน้ำตกถ้าไปทางซ้ายมือไปน้ำตกนางรองก็ประมาณเจ็ดกิโล ไปเขื่อนขุนด่านก็ประมาณแปดกิโลนะคะ ไปน้ำตกวังตะไคร้ก็ประมาณเกือบเกือบเจ็ดกิโลนะคะ เข้าตัวเมืองนครนายกประมาณสิบสามกิโล แล้วก็ วัดจากฟิวเจอร์พาร์ครังสิตมาที่ดินแปลงนี้ประมาณ แปดสิบสอง กิโลนะคะ เส้นนี้จะเป็นที่วันเสาร์อาทิตย์อะค่ะ หรือว่าวันหยุดนะคะนักขัตฤกษ์นะคะ จะมีรถสัญจรค่อนข้างเยอะนะคะ เพราะว่าเป็นแหล่งสถานที่ท่องเที่ยวนะคะ ถ้าลูกค้ามองหาที่ดินสำหรับทำธุรกิจที่ดินแปลงนี้นะคะ ตอบโจทย์สำหรับลูกค้ามากๆเลยค่ะ แล้วเหล่งจะพาไปดูแปลงที่สองนะคะ ตัวแปลงที่สองนะคะ จะติดถนนทั้งถนนทางหลวงแผ่นดินและติดถนนตัวถนนทางเข้าโครงการนะคะ โครงการจะมีแปลงด้านหลังอีก ทางเข้าโครงการนะคะเขาเว้นไว้ให้แปดเมตรเลยนะคะ ตัวแปลงที่สองนะคะ น่าจะกว้างประมาณ สามสิบ เมตรนะคะ แนวยาวด้านนี้ก็ประมาณ ห้าสิบสี่ นะคะ หลังกว้างประมาณ ยี่สิบเจ็ด เมตรนะคะ ตัวนี้ขนาดพื้นที่หนึ่งไร่เหมือนกัน ก็จะมีถนนโครงการอย่างที่เหล่งบอกอะค่ะ เขาเว้นไว้ให้ แปด เมตรเลยนะคะ ตัวนี้หากลูกค้านะคะ อยากได้ที่ดินแต่ว่าขนาดหนึ่งไร่ลูกค้ามองว่ามันเยอะไปนะคะ ก็หาเพื่อนมาแบ่งได้ เพราะว่ามันมีถนนสองด้านนะคะ มีทั้งทางหลวงแผ่นดินแล้วก็ทางสาธารณะนะคะ ตรงนี้นะคะ มันจะเห็นวิวเขาชัดเลยนะคะ แต่ว่าพอดีต้นไม้ข้างหน้ามันจะบังหน่อย ส่วนด้านหลังอะค่ะ ก็จะติดเขาเลยนะคะ ด้านนี้จะเป็นเขาเลย ส่วนข้างๆอะค่ะ จะเป็นวัดถ้ำสาริกานะคะ ตรงนี้นะคะ ติดกับที่ดินตัว ตัวตรงแปลงที่หนึ่งอะค่ะ กับอ่าก็มีลูกค้าจองไปเรียบร้อยแล้วนะคะ นี่เหล่งให้ดูทำเลคร่าวๆนะคะ บรรยากาศร่มเย็นมีไฟฟ้าผ่านนะคะ แล้วก็มีประปานะคะ เรียบร้อยนะคะ ลูกค้าสามารถขอมาใช้ตรงข้ามกับที่ดินก็จะเป็นสวนละอองฟ้าเนาะ ตรงนี้ หากลูกค้าสนใจนะคะ ลูกค้าสามารถโทรหาเหล่งได้ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า หนึ่ง ห้า สี่ หก หก ห้า สี่ หนึ่ง หรือจะแอดไลน์มาที่ แอท แอล อี เอ็น จี เจ็ด แปด เก้า ได้นะคะ หากลูกค้าชอบคลิปนี้นะคะ เหล่งฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้เหล่งด้วยนะคะ ขอบคุณมากๆเลยค่ะ